พุ่น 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 เออ พุ่น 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 มื้อนี้ล้างบ่อกุ้งอนุบาลค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำเหลือหน่อยแล้ว พอน้ำเหลือหน่อยมันพอสิสอนได้ เฮาสิสอนออกซะก่อน ผาน้อยๆ สิสอนสองคนดอกมื้อนี้ บ่อยากลากตรงกลาง เดี๋ยวกุ้งมันสิเข้าฮอยเนาะ เดี๋ยวเฮานำไปเบิ่งเลยนะ ลุงชาติกำลังสิสอนกับตาเฒ่า มาแล้วพี่น้อง จากฝั่งพู้นล่ะ สอนมาฮอดฝั่งนี่ละเด้นี่ เบิ่งสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ แม่นี่แม่ นี่ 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 กำลังไล่เข้าผา ยายกำลังไล่เข้าผา ป๊าด มีแต่โตงามๆ พอดี กุ้ง 2 เดือน 2 เดือนกว่า นี่เป็นแพเป็นแพเลย เป็นแพเป็นแพเลย
ยัดเข้า
อ้าว
เดี๋ยวมันไป มันไปเองของมัน
ค่อยดึงโซ่เข้ามาบัดทีนี้พ่อใหญ่เจ้า พี่น้องเอ๋ย คุณแม่ เบิ่ง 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 ข่อยสิพามาเบิ่งทางก้น นี่ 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 เป็นคู่อุดหลูดอุดหลูดไปเลย ค่อยเคลียร์เขา ค่อยลากเขาบัดทีนี้ โอ้ย เป็นตาสะออนแฮงแท้ เสียงโดดแหม เป็นกุ้งน้อยๆ กุ้งอายุ 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆ นี่ล่ะ เป็นกุ้งบ่ออนุบาล กำลังสิขยายไปบ่อเลี้ยง ล้างบ่อออกเลย เอาไปเลี้ยงใส่บ่อพุ้นล่ะ จั่งสิลงกุ้งใหม่บัดนี้ อันนี้เฮาล้างออกแล้ว เฮาก็สิตากบ่อเด้อ ตากบ่อหว่านปูนขาว เอาน้ำลงใหม่ จั่งสิซื้อลูกกุ้งมาลงใหม่บัดทีนี้ เตรียมมาเพาะ เตรียมมาอนุบาลรอบต่อไป รุ่นต่อไปน่ะนะ ยายก็เคลียร์เขาฝั่ง เต็มผาคักแท้บัดทีนี้
โจมไปเลยได้บ่
โจมบ่ได้แล้ว
บ่ได้
<laughs>
เจ้าก็เว้าคักนะ
ทับกันตายเท่านั้นแหล้ว
พ่อใหญ่เฒ่ายืนอยู่ซื่อก็ได้ ให้ยายเทียมกับพ่อสาดซีดมานั่น
เอาเทียม มาตรงนี้ แล้วหัวนี่ นี่หัวนี่
เป็นแพเป็นแพ
บ่เต็มตามาบัดนี้
เต็มนั่นแล้วกะตา เดี๋ยวซิดมาซะก่อน ซิดมาโฮมกันต้อมกันไว้ซะก่อน ให้มันเป็นกองเดียวกันซะก่อน มันได้หน่อยได้หลายปานไหน เฮาก็สิเอากะตามาใส่เอา ไปสั่งแล้วก็สิเทลงหนองพู้นล่ะ หนองเลี้ยงเฮาอยู่ทางพู้นล่ะ
ไปเอากะตามาเนี่ย เข้าไปเพื่อเดียวบ่ได้เด้นี่
วางเลย วางเลยพ่อใหญ่
เอาจะย่างลงนะ
พุ่น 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 เออ พุ่น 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 เอ๊ะ มาโดดคักโดดแน่แท้บัดนี้ โดดคักโดดแน่ โอ้
มันก็บ่ออก
หลายคัก หลายคัก